เข้าไปแล้ววันนี้ จะเกียร์ยังไงไปดูเลยมา ไปทางจะหนักไปแล้ว ใจเย็นนะ แป๊บนึงภาพไม่โหลดใจเย็น มาเปิดไมค์เฟรม ใจเย็นนี่ใจเย็นใจเย็นโอ้ ไม่แหลกว่ะ อันนี้ไม่ได้เล่น ไม่หรอก ใจเย็นดิเธอ เอ้าหลังเข้าอะไรวะ โต ปิดไมค์อ่ะ เกมนี้ผมไม่เล่นเป็นอาทิตย์แล้วนะ ไม่รู้มีดไหนคือมีดไหน เอ้า ทำไมแม่งหลักจังวะ ไม่มีเจนโอ้โห เล่นกูแล้ว เฮ้ยหัวร้อนหัวร้อนมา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  เธอแลกมิดนิดเธอแลกมิดหน่อย แลกมิดหน่อย แลกมิดหน่อยดี แลกมิดหน่อยเธอได้ฟังกูเลยเธอ ไปไหน อุ้ยแหลกเธอ อุ้ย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 ไม่ตาย ไม่เอาไม่ไหลด้วยมามาดีมา มา <laughs> เธอเอ้ยหลังเข้า ไปเรียน ไม่ชอบไหลหลัง ไม่ไหลหลังอ่ะไม่รู้ เอ้า <laughs> ไม่เอา หลับไปหนึ่ง โดดลงแต่ไม่เสียเลือด หลับจังวะ เฮ้ยคือล้างแค้นด้วย คนกากเล่นกากเลยครับ อยากเห็นไหม กูตาย7 5 2นั่นแหละผม เย้ดีเจก็มา โอ้โหไม่คอมไม่โหดจังวะ ได้ค้อนกูยอมค้อนแล้วเนี่ย ไม่ใช่นี่ดีกว่า สัตว์ค้อนไง สัตว์เทพ เอ้ยเทพทูแม่งเอากูอีกแล้วเหรอ หาสิเหรอ ใจเย็นดิเธอเธอแลกมีดหน่อยได้เปล่าเล่นมีดหน่อยดิเธอ เธอเล่นมีดหน่อยได้เปล่า เราเล่นมีดหน่อยได้เปล่า เฮ้ยหลังเข้าแน่ โหหนีอีก อื้อหืออื้อหือ อื้อหือยอมใจเลย ยังไงตีแต่ตัวฮะ เล่นไงวะ เครื่องแหลกก็เล่นได้ นี่ไปแล้วไปแล้วยอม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  ไอสัตว์ นี่ไงโอ้โห ดิน ไม่เอาไม่เอาไม่เอานี่ค้อนมันดียังไง เย้ ค้อนมันดีอย่างนี้นี่เอง เอ้ยเฮ้ยดินาย เอ้ยค้อนมันดีอย่างนี้นี่เอง โอ้โหเสียง โคตรน่ารำคาญว่ะ อันแน่อันแน่ หัวแตกด้วย เอ้า ไหนค้อนอีก โอ้ยดับ แต่ละคน ออกเลยเหรออะไรมึง เจอเธอ เอ้าอะไรวะ โอ้ยแหลกแหลกกระตุกไปแล้ว เฮ้ยเธอใจเย็นนะไอ้ยไอ้ขวายลอยตูดลอยตูดแต่แผลอ่อนแย่ เฮ้ยใจเย็นดิใจเย็น เอ้ยเชิญ กูไม่สู้ เฮ้ยกูไปด้วยแล้ว เฮ้ยกูไปอยู่ด้วยล่ะ จะฟังเพลง โอ้ยโอ้ย เอ้ยโทษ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 หืมเดี๋ยวให้ค่าคืนเดี๋ยวให้ค่าคืน เดี๋ยวให้ค่าคืน เนี่ยไปหมดเหรอ <laughs> ไปหมด <laughs> ไม่เหลือเลย ทางสาร เฮ้ยเนี่ยกูขอโทษกูขอโทษรอบที่แล้วขอโทษเฮ้ยหลัง
ฆ่ามันไว้เพื่อนนี่ฆ่ามัน
เฮ้ยไงโดนเล่นแล้วไง โดนเล่นแล้ว เฮ้ยไงโดนเล่นอีกแล้ว <laughs> กูไม่ให้ขึ้นแล้วเลย มาดิมา
เออ
มึงคิดว่ากูให้มา อือหือดับแล้ว มาดิมา <laughs> เดินหนีเลย
ทำอย่างนี้
ดีเจกูอยู่ไหนวะ ดีเจดีเจเปิดเพลงนี้อยู่ไหนวะ ไอ้สัตว์ใครมาฟันนะ เอ้าโอ้โหดิ้น ลืมมอง เทปถูหลัง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยห้าห้า โอ้โห ไม่ต้องมาตอนนี้
ไม่โดน
ไอ้ห้าห้าไอ้ห้าห้า แหลกที่มาเลยเครื่องกู เฮ้ยใจเย็นนะ กูไม่สู้คน เฮ้ยกูไม่สู้คนนะ ไม่ไงโอ้เทปทู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่โอ้โห ไม่กูแหลกเหรอ อันแน่ขู่เฉยขู่เฉยเฮ้ยเฮ้ยหลังเข้าอ่ะนี่ไง เฮ้ยใจเย็นดิตัวเธอ ตัวเธอ ตัวเธอไม่เอาตัวเธอ ตัวเธอ อ้าวกูเฟ้ออยู่คนเดียว เฮ้ยบอกไม่เอาไม่เอาดิ ไม่เอา เพื่อน เพื่อนแล้วขอมีดทองเถอะ เสือโคร่งเสือโคร่งแล้วขอเออแจ๋ว เพื่อน เจนนะเพื่อน ไอ้เพื่อน เฮ้ยเพื่อนเจน
ฆ่ามันไว้นวลรู้ไหม
นี่ไงเราเฮ้ยเพื่อนเจนเพื่อน
ไอ้เหี้ยไปเลย
เฮ้ยเพื่อนใจเย็นเพื่อนเพื่อน
แหม
ไปดิวะ
ใช่ไหม
เอ้ยอย่ามายุ่งกับกูจะตายแล้ว โอ้ยโล่ง <coughs> เฮ้ยพี่อื้อหือ ลาดช่อง เฮ้ยนี่ไงไม่นี้แมวไม่นี้อ่ะ อันแน่แน่เราดักไม่ได้ไม่ได้หรอกไม่ได้หลายเนาะ
สู่ทางเลย
ไปดีกว่าเฮ้ยหลังเข้าอ่ะหลังเข้าอ่ะหลังเข้าอ่ะ นี่ไงบอกแล้วหลังเข้าเว้ย นี่ไงไม่เชื่อ